สวัสดีครับ พบกับดำโกสัมพี มื้อนี้จะพามาชมขั้นตอน การฉาบลอฟแบบง่ายๆ 4 ขั้นตอนง่ายๆ ที่บ้านสวนคุณธิดานะครับ ขั้นตอนแรกก็ก่อผนังแล้วก็ฉาบตามปกตินะครับ การฉาบก็ฉาบ ตามปกติที่เราเคยฉาบ ช่างเคยฉาบโดยทั่วไปนะครับ พอเรียบเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ 2 ก็คือ ฉาบบางด้วย ปูนฉาบบางหรือ skim coat อีกรอบนะครับ แล้วก็ลงด้วยสีฝุ่นนะครับ สีฝุ่นตามทันทีรอให้หมาดๆนะครับ แต่อย่าถึงกับแห้งนะครับ ลงสีฝุ่นใส่ลวดลายตามต้องการ หลังจากเราได้ลวดลายตามต้องการเป็นที่พอใจแล้ว เราก็จะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือเคลือบด้วย แลกเกอร์ สำหรับคอนกรีตนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรา ป้องกันน้ำป้องกันเชื้อราสี่ขั้นตอนง่ายๆครับสำหรับการทำการฉาบแบบสไตล์ลอฟฉาบลอฟ แบบง่ายๆ กรณีเข้าต้องการสีสันนะครับลวดลาย ในขั้นตอนที่ 3 คือการ ลงสีฝุ่นนะครับ มันก็มีหลายวิธี เราสิใช้วิธีลงสีฝุ่นแล้วขัดมันก็ได้นะครับ ขัดมันไปเรื่อยๆ จนขึ้นลวดลายเองตามธรรมชาติ ของปูนก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมต้องการสีที่ชัดเจนแล้วก็ลายที่ชัดเจนนะครับ แบบบ่ต้อง มาขัดมันอีกรอบนะครับ ผมก็ ให้ช่างเขา ทำโดยการ ลงสีเลยนะครับ ลงสีเสร็จแล้วก็รอให้สีแห้ง แล้วก็เคลือบด้วย น้ำยาเคลือบแลกเกอร์ สำหรับคอนกรีตนะครับเคลือบเลย ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ในช่วงขั้นตอนคล้ายๆท้ายๆนะครับ จะ มาสรุปงบประมาณให้ฟังว่าเฮ็ดบ้านห้องเดียวหลังคา ขนาด9คูณ9นะครับ9คูณ9นะครับ รวมแล้วก็81ตารางเมตรเทิงพื้นเทิงหลังคา มีห้องนอนห้องเดียวนะครับ จะมาสรุปราคาประเมิน ราคาวัสดุอุปกรณ์ตลอดสรุปให้ฟังในตอนท้าย ในฉนนราคานะครับว่ามันหมดไปเท่าใดแน่ สำหรับบ้านหลังนี้ผมก็เฮ็ดในสไตล์ การใช้งานแบบเน้นความโล่งของพื้นที่ เป็นแค่ห้องนอนห้องเดียว ที่เหลือด้านนอก ก็จะโล่งทั้งหมด กะว่าจะปูด้วย หญ้าเทียมนะครับใส่หญ้าเทียมปูโดยรอบบริเวณด้านนอก เพื่อความ เขียวขจีตัดกับสีซึ่งข้างในเป็นสีเน้นโทนสีดำ เสาสีดำ หลังคาสีส้ม ที่เห็นเนี่ยก็คือภาพรวมโดยทั่วไป ด้านหน้าจะมีช่องประตูแล้วก็หน้าต่างบานหนึ่ง เป็นทรงหน้าต่างทรงบานยาว นะครับด้านหน้าหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออก สำหรับด้านข้างฝั่งทิศใต้ก็จะเป็นหน้าต่างบานคู่บานยาวบานคู่ หลังคาเป็นหลังคา เมทัลชีท สองชั้นทั้งบนทั้งล่าง กั้นโดยโฟมหนาขนาด6เซนติเมตร สำหรับด้านหลังก็จะเป็นหน้าต่างบานกว้างธรรมดา นะครับหน้าต่างบานกว้างธรรมดา ด้านทิศเหนือ จะทำทึบนะครับไม่มีช่องหน้าต่างนะครับทึบ เป็นด้านหัวที่นอน ภาพรวมออกมาหลังจากทดลองปู หญ้าเทียมรอบบริเวณก็จะออกมาโดยประมาณนี้นะครับ